สวัสดีทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปลิ้นส่วนแคมน้ำ
หมากอะไร
มามักเฟืองเอาเห็นเห็นมักเฟืองอยู่แคมมันหัวนี่
นี่นี่มั่งไงเด่นนี่นะ
ลักเอา
เขาบอกกิน
ที่จริงข้อเราเด้อ
นี่เจ้าของ
อืม
อะไร เฮ้เฮ้เฮ้
ผ้าอันนั้นผ้าอันผ้าพายมามายามพ่อปู่แม่ย่า
ชีฟอยยังบ่ทันเป็นเทื่อ
ทุกคน เบิ่งเด้อหน่วยบักใหญ่ๆซีมมึงก่อนส้มซีมมึงดูอันเลย
ได้แล้วแหละเอาล่ะ
<laughs> ทางที่เขากำลังจะไปขึ้นเหือส้มบุกินแหละ พอดีสี่สิบหก สี่สิบสายช่องนี้หรอบอก
กินตำส้มได้ปะ
ป้านี่น่ะ มีประโยชน์ด้วยทงนี้ใส่ได้ว่าอะไร
มีแต่
เขาออกคุณมาประมาณสิบสองโมงมาฮอดพีประมาณใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีสี่สิบนาทีในการเดินทาง ไปไป
ไป
ฮอดหนึ่งโมงแล้วได้อู้อันนั้นมันยังเป็นดำๆมันเจียวน่ะเจียว
บ่แม่น
มี
เบาอัน
บ้าข้าว
งาม
โอ้คือว่าแม่นอันกินเป็นยังแม่เท่ากันไฟว่ะ
เออเขียนดอด
เออแม่เท่าตำค่ายว่ะ
ตำไว้เช้านี่เด้อบ่ไว้เฮ็ดเชื้อเฮ็ดฟ้าเฮ็ด
อืม
เชื้อเฮ็ดจังซั่นน่ะ
อันนี้อันนี้แม่นเฮายอมเองว่ะ
บ่ซื้อเอา
โอ้บรรยากาศสุดยอด ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือ <laughs> เปิดสี่คนเหือว่าไงใหญ่เดี๋ยวนะโซเฟอร์เหือจีนั่งข้างล่างตีโซเฟอร์เหือ
เดี๋ยว
เป็ดลอยน้ำบ่แม่นเป็ดแต่อันนี้มันห้อง
เอานี่ก่อน
ห้องดำ
เดี๋ยวนี้มันติดจักขึ้นไปหมดเลย
เห็นอะไร
เกือบ
เกือบไป
ห้องตีน
เดี๋ยวถ้าส่งหันเนี่ย
ห้องตีนก็หน่อย
เกือบจะนี่นี่
เกือบไว้ไป เอาเกือบไว้นี่น่ะ
โอ้นกเป็นเชือกเป็นอะไร
อู้แมงกระเบือบ่ทันบ่หลาย
สิ่งที่ได้
ตัวนี้อันไส้น้ำงาเด้อ บรรดาสาวๆ อันนี้คือว่าเป็นกลิ่นบ่บ่ไข่
แค่ว่าน้ำมันตื้นเน่ได้ลากขึ้นมาเอา
เนาะคือเห็นเข้าไปกับอันเว็บเจียวกุ้งเนาะ
อันนี้เน่ ตะกี้เน่เอาทับหุกขี้ไข่
เนาะ
เออหุกขี้ไข่เขียนผ้าเขามักเล่นน้ำ
บอก คือว่าเห็นเขาเอาไปกับอันนี้
เมื่อนี้
เอาไปกับเจียวกุ้งไปกับลาบเนี่ย
บ่
กล้วยก็สิไปอยู่ท้ายเพิ่นซั่นว่าเห็นนั่นนะ
ก็แม่นละวะ ผู้ติดจากเหือ
ขึ้นไหมจัง โหจับเอาหันลงหันจับหัน
จับก่อนแม่
<laughs> บอกบอกจับเหือแล้วว่าขึ้นโอ้ยเนาะเนาะเนาะเศร้านี่เนาะ
เกือบหันกับปะแล้วว่ายานผู้ใดสุดละ
แล้ว ขึ้นแม่มานี่ถ้าเราติดจากเหือ ขึ้นแม่ ไปกลับไปซื้อน้ำมันก่อน
น้ำมันรถจักรมืด มันมันเกลือมืด
น้ำมันเหือจากอ่อน
ไปดูด
โอ้โอ้ โอ้ <laughs> โอเค ได้ได้ขี่แท้ๆเดี๋ยวมันนี้ขี่เรือ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปสวนแล้วเนาะ บรรยากาศเกี่ยมไส้น้ำงา เดี๋ยวเราจะเบิ่งวิวทางหน้านอกจากไส้น้ำบากที่จะมีไข่แล้วยังมีไส้น้ำงาก็มีไข่เด้อ จุดตัวนี้เลิกเนาะวันนี้เลิกเนาะ วันนี้น่าจะเลิกสมควรจุดนี้ ตามที่สังเกตเบิ่ง เฮาว่าอาจจะบ่ได้ยินปะดาเพราะว่าอันมันนั่นเสียงอันจากเหือเด้ น้ำมะเขียวเขียวทุกคน น้ำเขียว มันเป็ดเป็ด เป็ดงามมาก ซ่องฝากฝั่งไส้น้ำงานี่จะแม่นอันอ้าวว้าวว้าวสไลด์จะแม่นส่วนของอันของประชาชนอยู่ที่อาศัยอยู่แถวอัน เคมไส้น้ำงาเนาะเพราะว่าเขาเจะส่วนหลายจะเน้นเรื่องการอันเกษตร การปลูกปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ส่วนหลายจะแม่นปลูกปลูกมะเกียงเลย มักเลิกๆมาหาป่าคือจีใดเนาะ
ถ้าเอาน้ำค่อยมีนมาเลี้ยงแม่
มีน่ะ
อันนี้ไม้เลี้ยงดู
โอ้ดีใจแท้ว่ะ
ของส่วนมันเฝ้าส่วนประจำ
Come here. Come here. Come here.
เออระวังเด้อระวังโดน
ใจแท้ว่ะ มึงไหม
มันเคยเห็นคนแบบนั้น
โอ้คนดีใจอันนั้นโอ้ ก็อันนี้ก็เป็นแคมทางเขามาเด้เนาะ
แม่เรา
แม่นแล้ววะเนาะ
เข้มทางฮามาแต่
ดะวันเปท่งแม่เพิ่นจิแบกตุกน้ำดื่ม
อันนี้มันดูดน้ำอยู่เทิงขึ้นเมื่ออยู่ลุ่มขึ้นมาเทิง
สบายดีไหม
ดาวดาว
สบายดี สบายดี โอ้
แม่มาส่วนมัน หลับน้อยเลย
ตัวตัวนี้มันส่วนเขาเลยมั้ย
นี่นะ
นะ
ต้นมะเขือมากันหลาย
โอ้มะเขือกับบักอะไรทุกคน
แห้งแล้วแม่ลื่นไปแล้วไหม
โอ้ลืมเอาท่งยางมา
<laughs> นี่เป่าหันกันได้แล้ว
แม่นมะเขือเพาะมัน
ก็มะเขือเปราะ
มาอะไร ถ้าสนใจก็ติดต่อมาหาเจ้าของสวนได้เลยเด้อ <laughs> มักสวนมะเขือบ่อะไร
นะนักกำลังจะหนมักส้มเขียวแล้ว
รักเด้ออันเนี้ย
คนนี้รู้ไหม
แผ่นดินสไลด์เนี่ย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 
โบตก
เออมันตกเลยมันมีซองมากแต่เออ
เดี๋ยวเราจะชิมครับมึง หักแท้
มังนักกระถึงสุกบ่
หักแท้มะเขือ
หน่วยมักใหญ่ๆ
ที่ได้ใส่ขาเสีย
บ่ทึกง่ามันรุ่นมันก็บ่ออกง่าน้อยไว้หน้าหน้าหน้ามันเออแค่นั้นแหละ
งาได้ งานนี้เนาะ
บ่ได้บ่ได้ ได้บ่ได้บ่แม่น
อ่าไปแล้วโอ้
เออ
บ้านแล้วหนึ่ง
ต้นใหญ่ๆนี่มันเป็นต้นมักใบนี่
ธรรมศาสตร์ออร์แกนิก
แต่ว่าดินมันรักนั่น
เดี๋ยวจะซีมให้ทุกคนเบิ่งเด้อ
อันนั้นจะเตรียมน้ำ
มักส้มเขียวอยู่บ้านห้วยหก
นี่ต้นน้ำแม่บักกันทอน อย่างเรื่องไปเสียเลย
เสียบบ่
อืม หวานหวาน เบิ่งจ้ะค่ะเบิ่ง ซุ่ม แบบอมน้ำขนาดนั้น อืม ฟังเครื่อง มังนัดก็มีมะเกียงก็มี
นี่โอเค
แม่นไส้พันธุ์มะเกียงลำบากแถวๆอันนี้เนาะ
ใต้พันธุ์ข้อห้วยหกแท้
บ่แม่นอันไส้พันธุ์ลำบากอันนี้ค่ะ ใหญ่โพดเนาะนี่เนาะ โอ้นี่มังนัดสุก
หนักปุ๊บเดียวก็พอ
มือบาดหน้ามะเกียง มังนัดสุกหรือว่ามังนัดแหวอันนี้
เนี่ยมีขั้นใดขึ้นเด้ขึ้นขั้นใด
อันแหวนี่ปิดแล้วเนาะ เนาะวันเนาะ
อย่างสิฮู้เนาะ
โอ้กระท่ามพาโอ้เนาะ
เนี่ยตัวนั้นก็ยังบักเหลือง
เป็น
แหวหรือว่าสุกวะอันนี้ วัน
มันสุกมันกำลังสุกโอมันสุกโอน
อันนี้แม่นบ่แม่นมากินข้าวปลาอันนี้แม่นมาเที่ยวสวนมั่งไม้เนาะ
ต้นมันใต้ไล่เนาะ
มั่งไม้มั่งนัดก็มีมั่งเกียงก็มีมัก
ปุ๊บสอนใจ
มักเครือก็มี ครบสุด ผู้ผู้จริงแม่นมาเกียงเขากินเออแบบนี้เดี๋ยวระวังอันหน้ามะเกียงเขาเหยียบบ่ดีโอ้ทุกคนเดี๋ยวจะเบิ่งมั่งนั่น เลือดน้อยแต่ว่าอันเลือดน้อยสุดท้ายแบบนี้มักว่านมะเกียง เออเออเออหน่วยใหญ่แท้
เออ มันเป็นบุ้มใหญ่ตี้
เบิ่ง ถ้าหนักก็มีแล้ววะ
อันนี้มันล่นอันนี้โอ้มั่งนี่คือมีหน้าอันหน่วยมันล่น
หนัก หนักตึกสึกอยู่ก็น่าจะมี
นี่
ว่าโซ ขโมยแล้วนี่ <laughs> เออ
มันบ่เห็น
เดี๋ยวเอากล่องไว้นี่ก่อน
บาสักดา
พุทธจิดา ก็เป็น
บ้านที่ทั่ว
สรุปจะเนาะ ทุกคน มะเกียง มะเกียงห้วยหก สายพันธุ์มะเกียงน้ำบาก โอเคเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเราจะอัน กลับไป ครัวกินก่อน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อ อืม เออยังตึงอยู่เด้เนาะ
อืมนี่ตึงๆ
ล่าลาได้
เขาจงไว้อันกินมะพร้าว
หอมทิพย์มื้อนี้เฮาได้เจใหญ่ใจดีมานำมื้อนี้
เจ็บตา
ลองซีมมึงดูบัดนี้ ให้เจ้าซีมมึง
บ่ฮักเป็นย่านอยู่แล้วก็
เป็นย่าน
บ่ทางลง
บ่แต่ก็ยังตึงอยู่
มีเป็นย่าน
ซีมเบิ่ง หวานบ่ เอานะ จะปิดแล้วนะ ตักน้ำไปป้องมาหู เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้ ปกติอันบ่อนเฮามักไปถ่ายคลิปกินข้าวปลาก็มีแต่อัน อันทุ่งนาแคมบ้านนั่นแหละ แต่ว่าสุดนี้เฮาได้อ้องมาอันนั้นอ้องมาจากบ้านมาอัน มาบ้านห้วยหก
อืมมาเด้อ
บ้านห้วยหกมาทางเมืองหลวงมาทางอันหลวงพระบาง หลายคนขี่ไกลมาน่าจะฮู้อันบ่อนที่เขาเจ้าขายมะเกียงหลายๆหั้นนะ
เกียง
เดี๋ยวเราจิ ฝักมะฮุ่งแล้วก็จิตำส้ม
ยังหลอกขึ้นไปเถอะ
โหวตหมู ไข่ไก่
เอ้า พิสูจน์มึงดูกินได้อะแกนตะเวนมึงหั่น
กินแกน
เด้อทุกคนมึงเด้อ
มันย่ำย่ำแล้วมันขายออก
มัน มันกินแกนตะเวนแล้วมันบ่สิกินหมดเด้ มันอันย่ำย่ำเรากินแต่เนื้อมาได้เราเอาอันเปลือกไข่ออกมา มึงเด้อ
ตำน้อยอัน แย่
ยกที่หนึ่งเริ่มได้ โอ้ตอนนี้ไฟน้ำเงินนำหน้าแล้วมา <laughs> วันนี้ยังตีกันหมดแล้ว อ้าวบ่แพ้ไฟน้ำเงินแท้ๆ ไฟไฟแดงปลาใส่ไฟน้ำเงินชนะ
พวกสองปีเป็น เป็นหนวด เป็นหนวด
แต่เขาจิสั่งห้านไก่
ให้ตัวกับกาข้าม
อู้โอ้ร้อนจังเลย
ป้าฮะ
ต้มไก่เด้อ แม่นแท้ๆว่าไปยามเฮือนได้ไก่ตรงตรงลมไก่ตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวจะตำส้มตำให้ดูนะคะ
ไล่ตามอายุมันแต่ว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตัวจักปี
หก เจ็ด แปด
มักเตะ
เก้า
มักอันนี้
สักสิบหน่วยต่อแห้งเนาะ
กินมีแต่เฮ็ดเป็นฝุ่นแล้วก็ออกดอกใหม่แล้วเด้จะให้มันเป็นกินเป็นไฟก็ได้
สักสิบ เกลือ บ่มีผักเทียม จินตนาการเอาเด้อว่ามีผักเทียม
มีปลาอยู่ปู
เอาเส้นไปตรงนี้ได้ป่ะ นะ
กะปิ เออข้อ กะปิใส่ตึมนิดนึงรสชาติอยากจาง
เกลือใส่
แล้ว
หนวกหนวก
ใส่เข้าไป
มันก็พูดดีดักแล้วมั้ง
คน
ไก่บุญยาก
ตำ โคเลโคเลให้มันเข้ากัน แล้วเราก็ใส่มะเขือ
ชุมฮับอีก
มะเขือเปราะ
ถ่ายคลิปไปนำตาม
มะเขือเปราะ ใส่น้อยหนึ่งเนาะใส่หลายคมเนาะ
อืม
สองหน่วยใส่สามหน่วย
มันเราเก็บผักนอกนะ
เรียบร้อย
เครื่อง นั่นมากินไก่ของเก่ง
มาเบิ่งทุกคนน่ากินบ่
อันนี้ เดี๋ยวให้เขานี่ว่ะ เก็บแล้วกันนะ
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้เด้อ โอเคเรียบร้อย อืม <laughs> น้ำลายไหล
เบิ่งซิมึงดูแซ่บดีดักอ่ะ
ระวังนะหน่วยเสี่ยงตายได้อันที่ซิม <laughs> หวานเป็นอะไร
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาความจริงหรือว่าคิดตัว
แซ่บแล้วบ่
<laughs>
แซ่บ
โอ้ตัวไก่เข้ามาแล้วเดี๋ยวไข่ปองปลาก่อน เมนูปองปลานี่ไปเมื่อนั้นก็แม่นเมนูปองปลาก็มีเนาะ ตายเป็นตาย
แซ่บออกกินของปลาบ่บ่เป็นปองปลาอันใดตั้งเวลา
เทเข้าไปเลย
อืม
อืม
ใช่เอาเอาเอา
กินข้าวทุกคน
กินข้าว
ต้มไก่
จะบอกเป็นสารแล้วก่อน
ข้าวกอง
ตั้งตัวโอ้อู
แล้วก็จะเป็ดเหลี่ยมอยู่นี่เลย
้
มากขึ้นเลย
ได้ไหม
โดนแย่ง
คุณแม่
เอาเอา
เนาะไป เดี๋ยวจะพาไปย่างสมส่วน มะเกียง
ส่วน ส่วนมะเกียงบ่มีมาก
ส่วนมะเกียงแต่ว่ามากหมดแล้ว
มะเกียงหมดแล้วยังได้เบิ่ง
มะเกียงหมดแต่ต้นมันก็ยังอยู่ <laughs> จะพาไปเบิ่งต้นมัน โอ้สวย เออต้นนี้ยังมาก่อนก่อนมะเกียง
หุ่นมันดิ
เด้อลองจิฮอน อันลงมา
เห็นลงพวกให้มันเห็นแล้ว จับ ไอ้บัดนี้อ่ะกลับบ่
เดี๋ยวเราจะกลับไปเอาเครื่องแล้วก็จะกลับบ้านเลย อัดอ่ะอันนี้
เอาเออก็มาเนี่ย
บ่เซากระแจติ
โม่โอ้บอกว่ากูห้ามบอก
บ่สุกเทื่อ อื้ออื้อมักมี เสียดายบ่ได้เอาอันเครื่องมาเปลี่ยนบ่ซั้นจะอาบน้ำ งามหลายเด้อ ผ้าตัวนั้นบ่งามเราบ่ฮู้
ถ้าเอารถลงมาฮัดใด
เราบ่ฮู้ว่าผ้าหยัง ตัวนี้นะ
เก็บเอาไว้เรื่อง
โอเคฮอดแล้ว ลงมานี่
เครื่องจุดไม้ปลายทาง
ยังบ่ถึงจุดหมายได้นี่หน้าก็ฮอดฝั่ง ลงเลย ฮอดแคมป์ฝั่ง มาบ้านนี้เนาะ ถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ได้เด้อไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าเด้อ